ด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่เตรียมตัวรับมือเรื่องฝนก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้าไทยในอีก 3 ชั่วโมง จังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิม ซึ่งเราดูจากแผนที่อากาศจากพื้นลมระดับล่างก็จะพบว่าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงปกคลุมไทยเราอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยกำลังปานกลาง และดูจากแอนิเมชันของลม ลมดังกล่าวนะครับเขามีการตวัดเป็นลมใต้ปกคลุมไทยตอนบน มากไปกว่านั้นไทยตอนบนในวันนี้และวันพรุ่งนี้ มีลมตะวันตกปกคลุมอยู่ ลองคิดภาพตามลมตะวันตกมาพบกับลมใต้มันก็จะเกิดการพัดสอบของลมดังนั้นก็จะมีโอกาสมีฝนตกหลายพื้นที่ในไทยตอนบนสำหรับภาคใต้ลมตะวันออกมีกำลังดังนั้นฝนก็มีโอกาสตกเช่นเดียวกัน ซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันบ้างลม 500 เอ็กโตพาสกา ก็จะพบว่าลมบนเขาสนับสนุนให้มีการยกตัวของฝนตามลูกศรนะครับเขาไม่พัดกดลงมาแต่เขามีการพัดยกเฉียงขึ้นไปจากซีกโลกใต้ไปซีกโลกเหนือแสดงว่าลมบนสนับสนุนลมล่างก็มีการสนับสนุนให้เกิดฝนดังนั้นไทยเราเสี่ยงมากนะครับในวันที่ 12 และ 13 มีฝนตกหลายพื้นที่ซึ่งมาดูเรื่องของฝนโดยในวันนี้วันที่ 12 มีนาคม ก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชในช่วงเช้านะครับสำหรับตอนบ่ายเนี่ยโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้มีนะครับในจังหวัดนครศรีจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดสงขลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนไทยตอนบนก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสระแก้ว ปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรา กรุงเทพและปริมณฑล อำเภอปากช่องคอนบุรีนครราชสีมาบำเหน็จนรงค์สระโบสถ์วงเวียนสระแก้ว และฝนดังกล่าวก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆในวันที่ 12 มีนาคมซึ่ง 12 มีนาคมนะครับหลายพื้นที่มีฝนตกไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้และภาคกลางนะครับและฝนจากภาคกลางภาคตะวันออกจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคอีสานตามลม 500 และลมฝ่ายตะวันตกดังนั้นอีสานเตรียมตัวนะครับตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปเนี่ยเริ่มมีฝนตกแน่นอนในหลายพื้นที่นะครับ ส่วนในวันที่13เนี่ยก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคอีสานตอนเช้า บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร อำนาจเจริญ กุฉินารายณ์ ศิลาลาด ส่วนตอนบ่ายในวันที่ 13 ฝนตกหนักมากๆ ในพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสาน และพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งฝนนะครับในวันที่ 13 ก็จะกระจายตัวดีมากๆ ในพื้นที่ภาคกลาง อีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ และอาจจะมีฝนตกบ้างในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งภาคเหนือจะมีฝนตกน้อยกว่าใครๆ เพราะว่าลมฝ่ายตะวันตก 2-3 วันก่อนเนี่ยเขาก็มีการปกคลุมแล้วนำความเย็นเข้ามา ดังนั้นความชื้นค่อนข้างต่ำ ทำให้โอกาสการเกิดฝนในภาคเหนือน้อยกว่าใครๆ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ย้ำกับทุกๆคนนะครับว่ากดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วย ขอคนละ1ไลค์ คลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์ ผมจะมีกำลังใจมากๆ และจะนำเสนอข่าวสารทุกๆวัน ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วย ขอบคุณครับ